สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้ก็พามาเที่ยวนี่นะคะ มีร้านกาแฟนะคะ น้ำแก่ง มาเที่ยวน้ำแก่งนะคะ ตอนนี้ แก่งกื้น แก่งกื้นนะคะ FC มีโต๊ะสนุกด้วยมีที่ให้เด็กเล่นด้วยนะคะนี่ แก่งกื้นนะคะ มีโต๊ะที่นั่งเยอะแยะเลยนะคะ วิวบรรยากาศดีมากเลยนะคะ FC นะคะ โอ้โห น้ำ แก่งกื้นนะคะกื้นนะคะ น้ำตก ไหลดีมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ เย็นสบายนะคะ ใต้ต้นลิ้นจี่นะคะ ต้นลิ้นจี่ก็มีลูกทุกต้นนะคะ แต่มันยังกินไม่ได้มันยังเขียวอยู่นะคะ มีมะเฟืองหวานด้วยนะคะ FC นะคะ มีต้นมะเฟืองหวาน สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้พามาเที่ยวแก่งกื้นนะคะ อยู่แม่แตงนะคะ นู่นน้ำตกอยู่ข้างล่างนะคะ น้ำแก่งอยู่ข้างล่างนะคะ FC นะคะ ร้านเขาก็สวยดีนะคะ อันนี้ร้านนะคะ ที่ชงน้ำอยู่ตรงนู้นนะคะ เขาจะมีสองซุ้มนะคะ ซุ้มให้นั่งดื่มซุ้มนั่งสั่ง กาแฟนะคะ นั่งทานนะคะ ซุ้มเขาจะเยอะนิดนึงนะคะ อันนี้เดินมาจากข้างบนลงข้างล่างนะคะนี่ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ พามาเที่ยวข้างล่างแล้วนะคะ FC นี่ อยากลงไปถ่ายข้างล่างอยู่ น้ำไหลแรงมากเลยนะคะ น้ำไหลแรง บรรยากาศน่านั่งมาเที่ยวได้นะคะ FC นะคะ อยู่แม่แตงนะคะ โต๊ะให้นั่งสบายสบายนะคะ FC นี่ บรรยากาศสดใส น่านั่งเลยแหละ ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย ยายจะเดินไปดูให้นะคะ FC นะคะ บรรยากาศน่านั่งน่าเที่ยว เย็นสบายสบายนะ FC โต๊ะเขาสวยมากเลย ผ้าพื้นเมืองนะ ดูโต๊ะด้วยนะคะ ผ้าพื้นเมืองคลุมโต๊ะ ผ้าพื้นเมืองเชียงใหม่เจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลเด้อ พาไปดูข้างล่างนะคะ น้ำตก หลังคาเขาก็ทำสวยดี แต่ถ้าฝนตกน่าจะรั่วในตรงนี้น่าจะรั่วนะคะ มีรูด้วย เนี่ยตรงนี้ก็รูโบ ตรงนี้ก็รูโบ ฝนตกน่าจะรั่วนะคะ โต๊ะน่าจะเก็บรวมกันไว้นะ ถ้าหน้าฝน ห้องน้ำก็สวยนะ สะอาดสะอ้านนะคะ ห้องน้ำสวยมาก บรรยากาศดีนะคะ ขนุนลูกใหญ่มาก ต้นเล็กๆ ขนุนโต นี่ลิ้นจี่มีทุกต้นนะคะ FC อันนี้ประตูไปอีกทางหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ FC สวัสดีทุกคนจ้า วันนี้เราอยู่ที่แก่งกื้น บรรยากาศร้อนมาก ภาษาเหนือ ข่อยบ่ฮู้ภาษาเหนือเด้อ ข่อยฮู้แต่ว่าแก่งตื้น ถ้าบ้านข่อย ข่อยเอิ้นว่าแก่งตื้นเนาะ
ตื้น ตื้นก็ตื้น
ไอ้ภาษาเหนือเจ้าเพิ่นเอิ้นแก่งกื้น แต่บ้านข่อยก็เอิ้นแก่งตื้น นี่นะคะ อยู่แม่แตงเนาะ แม่แตงนะคะ เป็นร้านกาแฟ ชื่อร้านกาแฟอะไรจำไม่ได้แล้ว
Stay Wide
อะไรนะ
Stay Wide
Stay Wide โอเค Wide Stay Wide ชื่อร้านกาแฟเขา Stay Wide ถ้าบ้านยายเขาเรียกแก่งตื้น อยู่นี่เขาเรียกแก่งกื้น กื้น กื้น ตะกอบอกกับกอไก่บอกกื้น กื้น คนบ้านข่อยก็เอิ้นแก่งกื้น เตะแก่งตื้น เพราะว่าน้ำมันไม่ลึกก็เอิ้นแก่งตื้นเนาะ คนเยอะอยู่นะคะ FC วิวสวยมาก ร้านกาแฟก็หรู
คือตั้งชื่อหน่อยนี่ หรือว่าแสดงว่าพ่ออยู่ ไม่ฟังไม่ออกเลย แต่กูเมืองอันนั้นมันก็
ถ้ายายนั่งตรงนี้มันจะเป็นยังไงเนาะ นี่ นี่นะคะ ถ้าบ้านยายเขาเรียกแก่งตื้นนะคะ ข่อยสิไปนั่งบนนั้นเด้อ โขดหินนั่นน่ะ ไปนั่งโขดหินอันนี้ เรียกยายไปเลยเด้อ
โอ้ยเดี๋ยวยายไปเดี๋ยวสิเอิ้นขวัญให้ดอกยายกินได้อยู่น้องตัวนี้
เอิ้นย้ายไปในเด้อย่ายสบายท่านไปดอก
ว่าเป็นหยังเดี๋ยวสิพากันมาเอิ้นขวัญให้ดอก
ฮะ
หันกลับไปยายหมอนยายหมอนตกลงไปห้องแล้ว
อย่าหายนะ หายลงไปข้างล่างนี่เอาประทัดเด้อ มันลึกนะเนี่ยเท่ากับตึก ตอนนี้เท่ากับตึก2 ชั้นนะตอนนี้น่ะ ตอนนี้เราอยู่ตึก2 ชั้น แต่3 ชั้นนะ ร้อนไหมร้อนค่ะ ร้อนมากๆเลยนะคะ อุ้ยลูกอะไรอ่ะเต็มต้นเลยอ่ะ
แล้วเรา
ลูกส้มอะไรอ่ะเต็มต้นเลย FC
ก็ถามได้ว่าสิถามที่
โอ้โหเยอะมากเลยนะคะ โอ้ยผมไม่ได้ถ่ายรูปให้
เรื่องไฟตอนหยุดยายก็เลยจะมา
นี่ลูกอะไรก็ไม่รู้น่ะเต็มต้นเลยส้มหรือเปล่าน่าจะเป็นส้มนะคะมันยังไม่แก่ อ๋อส้มค่ะส้มแต่มันยังไม่แก่นะคะมันยังเขียวๆอยู่ ถ้ามันเหลืองก็ ถามเขาว่าเก็บกินได้ไหมอะไรประมาณนี้แต่มันยังไม่เหลืองนะคะ วิวสวยมากทางนู้นเขาจะมีล่องแก่งล่องแพด้วยนะทางนู้นนะคะ เขาจะมีแพให้ล่อง แต่ยายมาล่องดอกเด้อยายย่าน ย่านค่ะย่านโบกาล่องดอก ใครสิล่องก็ล่องเด้อ แต่น้ำเขาใสนะน้ำสวย
เต็มที่เลยนะยายกันสิโดดน้ำจากตรงนั้นลงไป
ฮะ
ถ้าเจ้าอยากโดดน้ำจากตรงนั้นลงไปเต็มที่เลยเด้อ
โอ้ ป้าเอาดอกเด้อค่ะลึกค่ะ
เอาที่สบายใจ
ไม่เอาค่ะ ลึกมากเลยนะคะ ตอนนี้คิดถึงเสื้อแล้วตอนนี้นะคะไม่น่าเอาเสื้อไว้เลยนะคะ คิดถึงเสื้อแล้วตอนนี้เอ้ยพี่น้องเอ้ย คิดหอดเสื้ออยู่ในรถเพราะว่าตอนนี้มันร้อน เสียงน้ำตกไหลดีมากเลยนะ FC
ตรงนี้เป็น ที่นี่ที่ตรงนี้
เดี๋ยวจะพาไปเดินดูข้างบนนะคะ
เดินเลี้ยวมันก็ค่ะ